กจ้ะเห็ดละโงก
เห็ดละโงกดอกแรกแหกหมานจ้ะหมานเด้อมื้อนี้เด้อ
มองที่แม่น้องไอ้ เคยมาเอาล่ะยามคืนก็บ่กล้ามาแล้วเนาะ
ไปหาไปนี่ล่ะ
คอยหาไปคอยเชียร์ไปเฮา จังได๋ก็เพิ่นสิให้พ้ออยู่ดอก พี่น้อง เห็ดแดง งามงาม มื้อนี้มีมีดอย่างดีเลยพี่น้อง
ถือมีดจ้ะ
ทั้งมีดทั้งเสียมมื้อนี้ พี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งทางพี่อีกพุ่นน่ะเอ้ยพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งได้จิต
เออ
สวัสดีจ้าแม่น้องไอจ้า
กำลังเข้าเป็นสุข สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้ะ หน้าบ่ได้ล้างเด้อพี่น้อง
พาพี่น้องมาเก็บเห็ดคือเก่าเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้มาเก็บเห็ดนำกัน
พอแล้วพอแล้ว
พี่น้องมาฮอดก็มาพ้อ แล้วเดี๋ยวกันแม่น้องไผพี่น้องเพิ่นเบิ่งนำแหน่
พอแล้ว
พี่น้อง เห็ดละโงกจ้ะเห็ดละโงก
เห็ดละโงกดอกแรกแหกหมานจ้ะ
มองที่แม่น้องไอ้
หมานเด้อมื้อนี้เด้อ
เคยมาเอาล่ะ มีดเอามาบ่แม่น้องไผมื้อนี้
เอามาอยู่เด้
ติเอา <laughs> มื้อใดก็ฟ้าวพี่น้องโอ้ยมีด <laughs> สิได้เอาได้มาบ่บัดนี้
เอา นี่
โอ้ยเนาะ เอา สิได้ปาดขาบ่เนาะ
นี่
<laughs> พี่น้อง ดอกแรกแหกหมานโอ้ยพี่น้องก็สิว่าพามาแต่เก็บเห็ดเนาะซั่นน่ะ
เป็นปาด วันนี้แม่น้องไผ่ออกถุงมือใหม่เด้
<laughs> ไอ้ถุงมือใหม่พร้อม
เอาแบบ ตัดนิ้ว
มันจั่ง
จับเจ็บง่าย
จับได้ยุงสิบ่ได้กัดติ
แม่น
น้องไผบ่ได้ใส่ดอกพี่น้องมื้อนี้
มีอีกบ่
หาเบิ่งหาเบิ่ง
สามดอกเป็นตัวนี้
สามดอกพี่น้อง เห็ดข้ามัดอยู่ทั้งคู่
มื้อนี้มาสวย
<laughs> มาสวยพี่น้องมื้อนี้ ตื่นสวยกันมาเช้าก็ เอาก็บ่กล้ามาเนาะมาสองคนพี่น้อง
เพิ่นอัน พ่อเพิ่นหาอยู่เพิ่นว่าเพิ่นมาไต่หลายแล้ว
<laughs> บ่เพิ่นมาไต่เอาอ่ะ โอ้ย
เพิ่นมาไต่ก็มี
แม่น้องไอ้กับแม่น้องไผบ่กล้ามาไต่คือเพิ่นพี่น้อง มาสองคน ยามคืนก็บ่กล้ามาแล้วเนาะ
ไปหาไปนี่ล่ะเฮา
คอยหาไปคอยเชียร์ไปเฮา จังได๋ก็เพิ่นสิให้พ้ออยู่ดอก <laughs> คอยหา นี่ดอกหนึ่งเห็ดเพิง
เฮ็ดหยัง อ๋อ
เห็ดเพิงพี่น้อง
เพิ่น เออโอ้
เอา หยัง
เห็ดแดงจ้ะ
เห็ดแดง
เห็ดแดงแต่ว่า
คือเป็นขาวแล้ว <laughs> ข้างเทิงมันออกไปแน่แล้วพี่น้องปาดขาวออก พี่น้อง เห็ดแดง
แดง
งามงาม เอาเอา เห็ดแดง ได้ โอ้ได้หลายแล้วได้เห็ดหยังแน่น่ะเห็ดปวกก็ได้โอ
เห็ดปวกตาบ้
เห็ดปวกตาบ <laughs> ฮะ
เฒ่าเหมือนแล้วล่ะลูก
ไปได้อยู่ทางไหนเห็ดปวกตาบ
อยู่โพ้นเข้ามาพุ่นล่ะ
อ้าวมานำตัวนี้
ว่าบ่เห็นหยังก็เฮา
<laughs> เห็นหยังกะ นาแลจ้ะ ใช่ละ โอ้ยเห็ดเผิงพี่น้องเห็ดเผิง
เพิ่งหวาน เพิ่ง
เผิงเลี้ยงเผิง อัน บ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง ไงแล้วก็มาเก็บเห็ดกับหมาแต่เด็กๆพุ่น
มื้อใดก็บ่ได้เก็บ ดอกหนึ่ง
เห็นแล้ว เห็ดดินพี่น้อง เห็ดดินจ้ะ โอ้ยอยู่ในกอหญ้าพี่น้องเห็ดดิน เอา ค่อยออกมาเนี่ย
คืองามแต่
เห็ดแดงพี่น้อง เห็ดแดง
ตัดขาออกจักหน่อย
เกี่ยบางกันจะมีหมู
ระวังระวังไปเก็บ
หมามันไงแล้วก็มานำมิกมิกคนซื้อว่ามิกกันนะพี่น้อง
มิ
มานำ
มิกมิกมิก
<laughs> ไปแล้วไปแล้ว ใส่ละเปิด
ดอกงามแต่อย่าทับไม้
เห็ดแดงเอาพี่น้อง มือนี้มีมีดอย่างดีเลยพี่น้อง
ถือมีดจ้ะ
ทั้งมีดทั้งเสียมมือนี้ เทียจะไปถือยังเนี่ย นะ ตา ได้บ่แม่น้อง โอ้ยได้เห็ดละโงกอยู่ใส่ โอ
ได้อยุบ้อุ้มรอน
ยพี่น้องเห็ดละโงกฮะ ลาด
เออ
มาสอข้าวเดียวคนว่ามารุ่นเฮาติ
ละโงกขาว เขามา มารุ่นเฮา
พี่น้อง
เห็นบ่พี่น้อง
พี่น้อง พี่น้องพี่น้องอย่าปากแม่ลงไป
พี่ดอกนึง
โอ้ย พูดน่ะพูดน่ะ
พอแล้ว
พอแล้ว
ค่อยพ่อเฮ็ดละโงก
พี่น้องเอาเทละดอกเอาเทละดอก
สี่ดอก
เอาเทละดอกเดี๋ยว <laughs> พี่น้องใจเย็นๆบ่ต้องฟ้าวเอ้ย พี่น้อง มามามา
โอ้โอ้โอ้
เอ้ ยพี่น้อง
ดีใจหลาย เห็นแม่น้องได้ว่างั้น
เอ้ยเหลือใจแล้วโอ้โอ้โอ้ นี่ดอกนึง เอ
สี่ดอ้กเลยพี่น้อง
ยพี่น้อง พ่อจะได้ ดีใจ เลี้ยงสายไล่อยู่ปุ่นเดี๋ยวได้ พี่น้องเบิ่งเริ่มเลยตายแล้วพี่น้อง เอ้ยปุ่นเอาปุ่นดอกนึงอ่ะเธอเลยจ้ะปุ่น
เนาะ
เอ้ย พี่น้อง ดอกงามคักงามแน่ เอ้ย เพิ่นสิให้ได้อยุ่งสั่นละว่ามารุ่นหมู่ <laughs> พี่น้อง เอ้ย สี่ดอกงามๆเรียงกันไป
โอ้
หาอีกหาอีก เอ้ยพี่น้องพ่ออีกแล้วพ่ออีกแล้วเหยียบ เอ้ย
เอามันคือเป็นจั่งซี้
เอาคนก็เหยียบ <laughs> พี่น้อง น้องไอเหยียบเด้อโอ้ยมืดได้เปิดไฟพี่น้องน้องไอเหยียบเด้อ เอ้ยหาดอกนี่โอ้ยพ่อแจงพุ่นตัวหาดอกพี่น้อง
หาดอก เคลียร์เบิ่งอีกกัน
อ้าวพี่น้อง ทางพุ่นมันก็บุญอีกแล้วล่ะ สาธุนำเด้อลูกหลานมาเก็บเห็ดอยู่ <laughs> เอา
สองดอก
สองดอก พี่น้องสองดอกพี่น้องเห็นบ่เปิดให้เพิ่นพี่น้องมึงนำแน่ นั่นสองดอกงามๆ
เห็ดแดง
ดอกแดงแข็งซั่นเด้แข็งแบบ
นี่บ่
นั่นเนาะคือเห็นนั่นแหละ เดี๋ยวพี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง ดอกงามซ้ำ โอ้ มาแน่อยู่ดอกพี่น้องมาสวยก็ได้มารุ่นเพิ่น
แม่น
<laughs> ก็ได้อยู่ได้กินได้นี่ เสียเบิ่งอีก กล้าเข้าโคกแล้วเด้อพี่น้องเพราะว่า นี่แม่น้องกับลูกจุนแล้วเขามานำอยู่เนาะ แม่น้องไอ้กับแม่น้องไฟก็เลยกล้าเข้าจ้ะ <laughs> ยังสั่นว่ากล้าเข้ามาสองคนพี่น้องย่านจ้ะ เลยพากันหาแต่น้ำใจบัดนี้ เห็นแม่น้องกับลุงจุนเขามา เราเอื่นเราอยู่ดอก ฮะ เฮ็ดหยัง เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ น้องไอ้บ่แล่นดอกยานพี่น้องวิน ตาไล่ <laughs> ได้ล่ะ
นี่ ใจผมใหม่
เปิดให้เพิ่นกันนะพี่น้อง นั่นดี ทานพี่น้อง
ทาน
มีดอกเดียวติ
ว่างหันกับพ่อดอกหนึ่งอยู่พูน แต่เก่ามีหมู่เด็ดเห็ดทานนี่เป็นหมู่เป็นหมู่
มีหมู่ แม่น เชียร์บ่
จ้ะ
นี่แหม นั่นน่ะเห็นบ่โอ้ย
เห็นอยู่ดอกเนี่ย
วานนี่ก็เห็นดอกน้อยกับดอกนี่ล่ะพี่น้อง เอา
ตาอยู่ไส
ตายใส่ล่ะ
น่ะ
เชียร์บ่อีก ขามัดพี่น้อง
เห็ดขามัด
มันนี้บ่พอเป็นหมู่หลายปานใด
มื้อนี้ แม่น
มันเริ่มสิหมดไปวันนี้เริ่มเฮ็ดละโงกสิออกบ่ฮะ
เห็ดละโงกเห็ดนาแหละ
แม่นเปลี่ยนกันเด้เนาะ
แต่ว่าคนก็หลายหลายพี่น้อง
งวดแรกนั่นเฮ็ดอันปวก วันนี้เฮ็ดละโงกเฮ็ดนาแลเฮ็ดคนพกพี่น้อง
ไป
เฮ้ยพี่น้องมาเบิ่งอันนี้ซอยกันนี่จิตเอ้ย
เห็ดผึ้ง
จักดอกเลยเนี่ย เห็นมั้ยกันน่ะ
สองดอก
ปาด
สามดอก
สามดอกเด้ล่ะมันเห็นอยู่
<laughs>
พี่น้อง
สามดอกพี่น้อง
เอ้ย เห็ดผึ้ง
ใช่ละอีก
พี่น้องสิพาพี่น้องมาเบิ่งทางพี่อีกพุ่นน่ะเอ้ยพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งได้จิต
เอ้
เอ
ย
้
เป็นเงาอยู่
ยแตก เงาเดียวก็พอแล้วพี่น้อง
มันก็อยากให้เฮาได้อยู่
เอ้ยเพิ่นสิให้อยู่ให้กินอยู่พี่น้อง <laughs> เพิ่นว่ามารุ่นหมู่
เบิ่งกันนะมีบ่
เป็นหมู่เป็นหมู่ มันดอกใหญ่แล้วมื้อนี้ อยู่ในเงาไม้มันเลยหาบ่เห็นพี่น้อง
เทิงมันสีเดียวกันกับใบไม้
แม่น
ก็เลยบ่เห็น
คันมายามอัน มายามคืนบ่เห็น
บ่เห็นดอกหมู่ไต
แม่น โอ้ยนี่เด้อ้าวพี่น้องเอ้ยทางนี้ก็
แต่ว่าเพิ่นนั่นสาดไฟไปเพิ่นเห็นหมดเด้
โอ้ยเพี ยแม่น้องไอ้คมทางนี้แล้ว
สาดไฟไปเพิ่นก็เห็นหมด
แม่นผู้เพิ่นตาดี ว้ายเพีย โอ้ยคมอยู่ทางพี่เจ็ด
เอา <laughs>
พี่น้อง
ใส่
เพีย เดี๋ยวแม่น้องไอ้เจ็บไปให้ดอก
เอาใส่ตากัน
เพีย เอาเพียเอาปาดขามันออกเนี่ย
สาม
โอ้ยหลายอยู่ ขามันออกโอ้ยพี่น้อง เงาเป็นเงาอยู่หมานอยู่ดอกมื้อนี้
อ่านอยู่
หมานอยู่พี่น้องได้กินอยู่
แม่น้องไผ
เด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดน้ำกัน
พยากรณ์อากาศดอกแม่น้องไผเลยเอาตาหน่อยมา
<laughs> พยากรณ์อากาศมื้อนี้ตาหน่อย
ตาหน่อย
สิได้กินอยู่พี่น้องมาเก็บเห็ดนำกันเด้อจ้ะ จะแม่นมันคักบ่ได้หลับได้นอนดอกแม่น้องไอ้กับแม่น้องไฟเนี่ย อันยังอันแม่ว่าสินก็มาปุ๋ยบ่ได้มานะ อันยังนะพี่น้อง อัน
แม่น้อง
คันบ่เฮาบ่มากอะ มันสิบ่ทันเพิ่นเนาะ อันค่าถามหมู่พี่น้อง ย่านนั่นย่านเก็บบ่ ทันเพิ่น เราต้องมาแต่เช้า จั่งใดก็มาเก็บเป็นหมู่แหน่เด้อพี่น้องมาสองคนก็ได้ <laughs> ไป
ไปต่ออุ้ยนั่นๆๆดอกนึง
แม่นจัง โอ้ยใส่ <laughs> ใส่ล่ะโอ้ยเธอเลยอยู่พุ่น
นี่ เฮ้ย ขาวเธอเลยอยู่พี่น้อง
ปาดพี่น้อง
บ่เห็นได้จั่งใด
<laughs> เห็นนี่ดอกๆเนี่ย เอ๊ะ
งามงามงาม
เห็ดขาวดอกพวกนี้เธอเลย เอ๊ะ เฮ้ยยับไปอีกพุ่นยับไปอีก เมียนเปิดขึ้น พี่น้อง พี่น้องเบิ่ง
ดอกใหญ่ๆเนาะ
เป็นหยังเพิงดอกหนึ่ง อ๋อดอกงามค่ะพี่น้อง เอา พุ่นดอกหนึ่ง เดี๋ยว พี่น้องสิบ่เห็น พี่น้องเห็ดเพิง
มีหมู่
มีดอกเดียว หมู่มันตัวนี้
สามดอก
สามดอก
เฮ็ดตามมาดอกนึง
ขามัด หมู่มันอยู่ทางไหนล่ะเห็ดขามัด หมู่ใหญ่คือกันเด้พี่น้อง พ่อหมู่เดียวพ่อตาพุ่นเด้สมัยตะกี้เนาะ สมัยเก่าเฮาแต่เป็นเฮาเป็นเด็กน้อย
แม่น
มาเจ็บคราวเดียวก็ได้เต็มตาพี่น้อง
สมัยตะกี้เฮ็ดบ่อืด
มีปีนี้แหละกำลังเริ่มคือสมัยอันเก่าแล้วเนาะ มันเกิดหลาย มันเป็นน้ำหยังเป็นน้ำแรงบ่ฮือแม่น้องไผ
ยา
<laughs> บ่รู้จักน้ำ โอ้ยจักน้ำอันฝนฟ้าอากาศมันคือกันแหละเนาะพี่น้องแม่หยัง
เก็บไปเรื่อย เฮ็ดเพิง
เฮ้ยเฮ็ดเพิ่งหยัง
เฮ็ดเพิง
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ย
ขาหลุดแล้วพี่น้อง
โอ้ยพี่น้อง
ขาหลุด
ขาหลุด <laughs> ไปแห้ง ต่ำ
ดอก
ต้องสิมันๆอยู่ดอกพี่น้อง เอา ตาหน่อยก็สิหมานคือกันละมื้อนี้
แม่น้องไปทางใดบุ
เห็ดแดงพี่น้อง
แดงจ้ะ
ดอกงามอยู่ ได้ดอกนึง
พี่ดอกหนึ่ง
โอ้มีหมูอยู่ นี่พี่น้องกำลังแตกผู้อยู่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
ทาน นี่สองดอก
นั่น เห็ดทานแท้ในขี้ดินหุ่น เสียบขาไว้พร้อม <laughs> โอ้ย
คัตเตอร์
นี่
พกง่าย
พี่น้องเห็ดทาน น้องพาพี่น้องมาเบิ่งเห็ดเผิงอีกคนนี้ โอ
เพิ่น้จ้ะ
เห็ดเผิง เห็ดเผิง มันมีหมู่เด้เห็ดทานนี่เชีย
นี่แหละ
เชียเชีย เห็นดอกหนึ่งอยู่ทางนี้เด้ล่ะ แต่ละพี่น้อง นี่ได้ดอกหนึ่งไอ้จิต
ใช่
โอ้ย
เฮ็ดหยัง
นี่ ว่ามันเห็ดทานดอก
เฮ็ดหยัง
เห็ดดิน เห็ดดินตั้งบ้านเขาก็เอิ้นเห็ดขาวเนาะพี่น้อง
แม่นบ่
บ้านแม่น้องไอ้เอิ้นเห็ดดินจ้ะ เห็ดหยัง
นี่เฮ็ดทาน
โอ้ยมีหมู่อีหลีตัวล่ะ
เคลียร์ไปเคลียร์มาพอ้
นั่นน่ะโอ ยพี่น้อง มันเป็นหมู่เด้เห็ดทานนี่ พี่น้องว่าท่านเห็น
เห็ดนางงัวจ้ะ
เห็ดหางว่า
พูนดอกหนึ่ง
เดี๋ยวเอาเทละดอกโอ้ย
นี่
ใส่ละดอกหนึ่งอยู่ในซ้ำใด
คุณอยู่เงาสะ
อ๋อ
เดี๋ยวแม่น้องไผเข้าไปกัน อันนี้เห็ดขามัดดอก
ขามัด
ขามัด
มันก็เป็นหมู่กันอยู่นี่แหละเนาะ พี่น้อง
เห็ดหยังเห็ดดิน
เห็ดดิน
เอาแล้วอยู่เป็นหมู่กันหลาย
หลายอย่างหลายเห็ดแม่นมีทุกอย่างเห็ดเผึ่งเห็ด
หลายเห็ด อยู่นำกัน
อันทาน
เห็ดขามัด
เห็ดขามัดพี่น้องอยู่นำกันเมิด เกิดอยู่นำกันเป็นหมู่กัน เห็ดหยัง
เห็ดหนังงัว
โอ้ยพี่น้องมีหมู่อีหลีหลายอีหลีอ่ะ เอ้ย ไอ้บ่มีแนวเชียร์นะหมู่ เห็ดหยังโอ้มีหมู่สองดอกมาตัวนั้น
เห็ดหนังงัว โอ้ยคุณเห็ดเผิงดอกหนึ่งอยู่นี่
นี่สองดอกสองดอก
พูนเห็ดเผิง
เดี๋ยวเอานี่ก่อน พี่น้อง ดอกใหญ่เผือเบื่ออยู่
เห็ดหนังงัวจ้ะ
เห็ดหนังงัวพี่น้อง เป็นหยังคือว่าหนังงัวมันสีเหลืองๆคืองัวแม่นบ่
ว้ายเหยียบ
เอามายังเหยียบ <laughs> ใจ
แม่น้องไอเหยียบพี่น้องโอ้
โอ้ ยสองดอกสองดอก
โอ้โอ้ โอ
พี่น้อง้แม่น้องไอ้ก็เลยไปใส่ดอกคุณ
ย มันอยู่แถวนี้
โอ้ยนี่หมูอยู่
นั่ง
หลาย
ทับมนเหมิดโลด
บ่เห็นนะพี่น้องเปล่าใส่ดอกไง ไปพี่น้องแม่น้องไปมาถึงเห็ดผึ่งเห็ดหนังงัวเห็ดขามัดเพิ่นน่ะไปมันสิหลายแต่อยู่นำกันฮะ
อยู่นำกันคือ อยู่นำกัน
เอาอันใดเฒ่ากับ
อันนี้เห็ดเผิง
เฮ้ยเฒ่าไป ว่านั่นเฒ่าแล้วเอาไว้
เฒ่าแต่ดอกนี้นี่ดอกนี้เฒ่าแล้ว
เฒ่ามันเป็นเสี้ย โอ้พุ่นดอกหนึ่ง
กันนั่นล่ะ
ที่มันท่านเห็น
อันนั้นเห็ด อันนี้เห็ดขามัดนี่
อันนี้ขามัด นี่ล่ะตาเฮา พี่น้อง
ดอกนี้มุนแล้วบ่
เห็ดผึ่งขมมุนแล้วเห็นเป็นเสี้ยนั่นเอาแต่ดอกที่มัน บ่มุน
เอาคือเป็นจั่งซี้
ฮะ <laughs> มันต้องมีหมูเด้เห็ดผึ่งขม ขามัดพี่น้อง
เห็ดขามัด
ดอกไง
นี่ดอกหนึ่ง
ใส่ละดอกหนึ่ง กระตา
นี่ดอกนึง ดอกนี้บ่เอา
ไอ้ดอกได้เท่าบ่เอา เอาแต่ดอกบ่เท่าพี่น้องดอกเท่าเอาไปเป็นเสียต่อไป
ดอกนี้ มี เฮ็ดหยัง
เห็ดขาวเห็ดดินพี่น้อง้
โอ
ตั้งท่าครับ <laughs> เก็บเห็ด เป็นตาย้านแท้มีดคัตเตอร์จวดจวดแบบเป็นตาย้านเนาะพี่น้อง <laughs> อาเจียดจังเลย พี่น้องเนี่ยกำลังว่านั่นขึ้นพุดขึ้นจากนั่น
เฮ็ดหน้าง่วง ว้า
กำลังพุดขึ้นจากที่ดินกำลังพุดขึ้นแม่พี่น้องกำลังพุดโผล่ขึ้นมา
เฮ้ยคือตาฮักแท้
นี่บอกเป็นตาย้าน <laughs> เอาเป็นตาย้านเนาะแม่น้องไอ้ เอา หาหมูหาหมู
มีอีกบ่
เฮ้ยพี่น้องพี่น้องเฮ็ดนั่นแหละเฮ้ย
เฮ็ดนั่นแหละ
อยู่คู่หมองเก่าเฮานี่ล่ะ ดอกนี้ถือเลยอยู่พี่น้อง หาหมูกันน่ะ เฮ็ดดินพี่น้องเฮ็ดดินน่ะเนี่ย
เฮ็ดดิน
หมูเป็นหมูกับเฮ็ดนั่นแหละ <laughs> อุ้ยเสียนบาดขาเฮ็ดบ่ได้ชวดชวดพี่น้อง <laughs> ได้ยานเนาะ
มีดอันพ่อน้องไผ่เอามาไว้ให้
<laughs> พี่น้องเห็ดเพิง
เฮ็ดเพิงจ้ะนี่เฮ็ดเพิง
เห็ดเพิงเพียดอกนึงอ่ะ นี่เห็ดขาว
อันนั้น
เห็ดขาวโอ้มันแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ยมันเป็นเสียซะเนี่ยเอา
เอาไว้
มันเป็นเสียซะ มีหมูอีกป่ะ พี่น้อง เห็ดหมองมอกกำลังผุดขึ้นน่ะเห็นป่ะผุดขึ้นจากขี้ดินพี่น้อง
จักดอก
3 ดอก
ใส่อีกดอกหนึ่ง
ขึ้นดอกหนึ่ง
เฮ้ย
เดี๋ยวทางนี้ก่อนเพิ่ม
อุ้ยมันนั่นขึ้น <laughs> ใบไม้เลยจ้ะนี่
อันบูใบไม้ขึ้นนั่นน่ะอันนี้บูขี้ดินขึ้นพี่น้อง เดี๋ยวดอกนึง พี่น้องนั่น กำลังบูใบไม้ขึ้นพุ่นเห็นบ่มันอยู่ใต้ใบไม้มันก็บูออกมาจังได
ออกน้ำข้าง
น้ำขัง เฮ็ดหยังเห็ดขาว
เฮ็ด
เห็ดดินพี่น้องบ้านเฮาเอิ้นเห็ดดิน
ดินจ้ะ
พี่น้องแตกอยู่ในขี้ดินแม่น้องไอ้ นั่นขึ้นเบิ่ง
กำลังพองามๆเลย
พุ่นน่ะอยู่ในขนาดอยู่ในขี้ดินกับพ่อเพิ่นว่าเด้เนาะ <laughs> แตกแม่น้องไอ้เฮ็ดแตกก็เลยเคลียร์เบิ่ง
ลีอยู่ปานใดก็ยังพ้อ
แม่นเห็นแตกแตกเคลียร์ใบตองขึ้นมันเป็นแตกแตกก็เลยเคลียร์เบิ่ง พี่น้องแม่น้องไอ้เคลียร์อีกคือเก่าแล้วมันอยู่ใต้ขี้ดินก็เลยหมุนพุ่นน่ะเฮ็ดนั่นแหละ อาจมันขนาดมันยังแน่อยู่ดอก
เอาดอกใหญ่อยู่ตัว
ดอกใจอยู่
เสือมันก็ยังอยู่
ขามันยังอยู่ถมไว้ โอ้ยเดี๋ยวหมูมันพี่น้องมันก็โผล่ขึ้นคือกัน
น่าแลเด้อ
อะไรละ
นี่แหละ เอา
เอา พี่น้องมาแล้ว พี่น้อง มาเบิ่งกันนะบัดนี้หมานบ่โอ้ยบานสิบ่หมานเนาะหมานคือเก่าพี่น้อง
หมาน เต็มตาคือเก่า
เอ้ ยเห็ดละโงกพี่น้อง
เห็ดละโงกนี่
โงกเหลืองเขาก็ได้เนาะอยู่ใต้
คันนับบ่ผิด เฮาได้6ดอกแม่นบ่
แม่เขาก็อันละโงกเหลืองติ
เห็ดละโงกเหลือง
โอ้
นับไว้เลย
พอได้ อันปนอยู่ดอกแม่ละมักปนพี่น้อง
ป่นแซ่บแซ่บ
แล้วว่าแซ่บแซ่บ <laughs> แล้วปนจีซุมื้อเนาะ
ป่นกินกับผักสดๆแม่น
มื้อใดเฮาได้เห็ดละโงกไปเราสิแยกไว้พี่น้องเราสิแยกไว้จ้ะไว้ถ้าปน
เฮ็ดกินอยู่เด้อจ้ะ
แม่น
เอาไปให้แม่
แยกไว้แล้วก็ปน
แม่แล้วก็ป่น
ซุมื้อเรามักกินพี่น้องเอา
จั่งใดก็ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดมื้อนี้ว่ามันสิบ่ได้ก็หมานอยู่คือเก่า
หมานอยู่พี่น้องหมานอยู่
ย่างไปย่างมาก็เต็มตาน้อย
จ้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อจ้าอิสานบ้านดงน้อยจ้า
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องสวัสดีจ้า
ดีจ้าขอบคุณหลายๆเด้อที่มาเก็บเห็ดนำกันจ้า